ครับ พบกับผมอีกแล้วแล้วก็ Minecraft กับ add on ตัวนี้เลย Zombie add On ถ้าอยากจะเล่นแบบแนวผจญภัย เอาตัวรอดแบบ horror นี่เลยซอมบี้ครับ จริงๆก็ไม่ต้องเสกมาแล้ว มันอยู่เต็มพื้นที่แล้วครับ นี่ตัวนี้ ให้ผมปรับก่อนนะ เห็นไหม การสังหารซอมบี้ทุกตัว ในข้อนี้มีโอกาสที่จะ drop ของ อย่างเช่นนี่ครับ ชุดเกราะ หมวกเสื้อกางเกงรองเท้า หรือถ้าเป็นซอมบี้ไฟ มันอยู่ตรงไหนหนอ น่าจะยังไม่ได้ spawn นี้เป็นซอมบี้ไฟ แล้วจะได้รองเท้าไฟ ซึ่งเดินแล้วจะมีไฟครับ นี่คือเหล่าซอมบี้ทั้งหมดเลย โอเค ตัวนี้คือของที่ drop ได้จากซอมบี้นอกจากเสื้อผ้านี่ครับ มีดาบ เดี๋ยวนะ อันนี้วางผิดแน่ๆ โทษทีครับ นี่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผมวางดาบผิดอะ โอเค เป็นความผิดผมเอง ขอโทษ ขอโทษ โอเค นี่ นี่คืออาวุธทั้งหมดครับ ที่มีโอกาส drop มาดูอาวุธอันสุดท้ายอันนั้นกัน นี่ วิธีใช้เหรอ ไอ้นั่นซอมบี้ไฟทำไว้แน่ๆ เอาตัวนั้นแล้วกันครับ ซอมบี้ไฟ นู่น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  เห็นไหม ตัวนั้นขอให้ไม่ใช่ TNT นะ เห็นไหมครับ Drop Shield ออกมา ดูกันว่า ใช้อย่างไร เก็บอันนี้ก่อน เรา drop shield มาได้แล้ว ผมเริ่มจากซอมบี้ตัวแรกก่อนแล้วกัน เห็นเขาว่ามีซอมบี้หลายตัวเลย 3 4 5 6 7 8 9 12 ตัวแน่ เอาตัวแรกแล้วกัน เอาจาก ซอมบี้ไมเนอร์ ลักษณะก็เป็นประมาณนี้ครับ พอเราโจมตีมันได้ก็ประมาณนี้ ตัวที่สอง Electric Zombie เมื่อกี้น่าจะได้เจอแล้วนะ มันสามารถทำให้เกิดฟ้าผ่าได้ เห็นไหม ต่อไปเป็น Frost ใช่ป่ะ ไอชิลซอมบี้น่าจะผมเรียกว่าซอมบี้น้ำแข็งละกัน อีกตัวหนึ่งคือ ซอมบี้ไฟใช่ป่ะ Inferno เมื่อกี้คงได้เจอไปแล้วคงไม่ต้องเนาะ โผล่มาแล้ว นี่ มีซอมบี้น้ำแข็ง มีซอมบี้ กับ armor ซอมบี้ นี่ซอมบี้ จริงๆ ซอมบี้ตัวนี้ไอ้ Hoglin ซอมบี้เนี่ย มันจะมีโอกาสโผล่มาพร้อมกับซอมบี้ตัวนี้ครับ นี่ฮะ ฟอร์กรูซอมบี้ครับ แต่ไม่ใช่ทุกตัวจะโผล่มานะ นี่ อันนี้ขออนุญาตแล้วกันนะ ขอเปลี่ยนเป็นดาบแล้วกันนะครับ เห็นไหม แน่นอนเจ้าซอมบี้ตัวนี้มีโอกาสที่เราจะได้ดาบมันด้วยครับ ก็คือดาบที่ผมถืออยู่นี่นะคะ Iron Sword นะครับ ต่อมา Crawler Standard ตัวเดียวที่ผมจะไม่ยุ่งกับมันก็คือ Bomber ครับ ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม Explosion Zombie ถ้าเราฆ่ามันระเบิดตูม เห็นไหมคะ เราได้เสื้อมันมา Standard Zombie Horror Zombie เอาใส่ไว้ในนี้ก่อน ไอตัวนี้ถือดาบด้วย ตัวนี้ drop ดาบ แล้วก็บูทด้วยเหรอ ไอ้บูทนี่ drop มาจากตัวเมื่อกี้หรือเปล่านะ drop ดาบด้วย ตัวนี้ขอเป็นสุดท้ายนะ เมื่อกี้เจอซอมบี้ไฟแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ไม่ใช่ Explosion ได้เลย โอ้ย ให้ชุดเกราะตัวนี้ เห็นไหมครับ ว้าว Drop Copper Pie ด้วยเห็นป่ะ ตัวสุดท้ายนี้ ใหญ่ที่สุด อันตรายที่สุด แล้วก็มีโอกาสที่จะ drop อาวุธ ที่ชื่อเดียวกับมันนี่แหละครับ เมดลอดนี่แหละ เห็นไหม เจ้าตัวนี้เนี่ย เราตีมันตายได้ใน2รอบแล้วพอพลังมันลดนี่ ชูดาบขึ้นเพิ่มพลัง แล้วโจมตีมันอีกรอบ จะได้สิ่งนี้มาครับ Gem Sharp ถามว่า Gem Sharp ใช้ทำอะไรเรามาดูกัน ว่า Gem Sharp ใช้ทำอะไรได้ เราเก็บเจ้านี่ไปก่อนเลย ผมขอเปลี่ยนโหมดแป๊บนึงนะ จะมาดูวิธีการใช้งานมัน Gem Sharp ใช้ทำอะไรเรามาดูกันก่อน ทำไม อ๋อ ไม่ค่อยถนัดเลยจริงๆ นี่คือซอมบี้ทั้งหมดครับ Armor Lord ซอมบี้ เนี่ยตัวเดียวที่ผมจะไม่ยุ่ง Bomber ซอมบี้ นี่ครับ More health attack damage but ถ้ามันตายมันจะระเบิด ชุดเกราะนอกจากจะ drop จาก ซอมบี้ได้แล้วเราสามารถทำได้นี่ครับ ส่วนที่ถามใช่ไหมว่า gem เนี่ยได้จากตัวนี้นะ gem ใช้ทำอะไร นี่ครับ ใช้ทำอาวุธของเจ้านั่นนั่นแหละ ชื่อว่า เนฟลอร์ด แอปเบรดครับ ใช้เหล็กแล้วก็เนื้อเห็นป่ะ เนื้อดิบ แล้วก็ไม้ เมื่อกี้มีอีกอันหนึ่งใช่ป่ะ นี่ไง นี่ไง เห็นข้างบนนั้นไหมครับ ตอนแรกก็ว่าจะใช้คอมอยู่นะ เห็นไหมครับ เมสเกอร์เห็นไหม อุปกรณ์เรียก เจ้าตัวยักษ์เมื่อกี้แหละครับ โดยใช้กระดูกเพชรและเนื้อเน่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ วิธีเรียกก็ มาแล้วนี่ไงครับ และไม่ว่าคุณจะเรียกมันสักกี่ครั้ง แล้วคุณจะไม่สามารถฆ่ามันได้ในครั้งเดียว เพราะมันก็จะแบบนี้แหละ เมื่อกี้ดูวิธีใช้โล่กับดาบไปแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ เลเซอร์ไปแล้ว เรามันจะ อาวุธอื่นกัน คอปเปอร์พาย นี่ก็ดาบ อันเนี้ย ดาบเล่มเนี้ยของเจ้าเนฟลอดเนี่ย เราไม่สามารถ enchant ได้ครับ ไม่ว่าจะใช้โต๊ะ enchant หรือว่าใช้ anvil ทำให้ดู โต๊ะ enchant ไอเนี้ยทำได้ เห็นไหม ไอนี่ทำไม่ได้ครับ แม้จะใช้ anvil ก็ทำไม่ได้เช่นกันนะ enchant ไม่ได้เลย เป็นดาบพิเศษ นี่เราเจอซอมบี้ไฟ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Survivor ดีกว่า จะได้เห็นชัด นี่
โอ้
อันนี้ที่ผมตีเดียวตายผมใช้เอฟเฟกต์นะ ถามว่าโกงไหมก็โกงแหละแต่ว่ามันเป็นการทดสอบครับ คือ เอาตรงนี้แล้วกัน ผมเล่น Java มาก่อนอะนะ แล้วใน Java เนี่ย มันจะมีส่วนเอฟเฟกต์ที่แบบว่า เอฟเฟกต์แล้วก็ give ใช่ป่ะ มันจะมีส่วนเอฟเฟกต์อันหนึ่งที่ เราสามารถใช้คำว่า infinity ได้แต่ใน Bedrock เนี้ยใช้ไม่ได้ ต้องใส่เวลาและเลเวลลงไป แต่นั้นเนี่ยเราสามารถใช้ infinity ได้ แล้วเมื่อเราใช้ infinity โดยที่ไม่ได้ ลืมจบ mod นี้เลย ก็ถ้าใครอยากจะ เล่นกับเพื่อน อยากจะ adventure ผจญภัย เชิญได้เลยครับ อันนี้ผมไม่กล้าใช้ bomber ซอมบี้นะ เพราะมันจะระเบิดตูม ผมกลัวเละครับ ผมไม่แตะต้องมันเด็ดขาดเลย ไอ้ตัวนั้นน่ะ เจอมาแล้วระเบิด มาพูดคุยกันต่อดีกว่า ทีนี้ ที่บอกว่าสูตรเอฟเฟกต์ใน Java เนี่ย เราสามารถ Bomber ต้องฆ่ามันในน้ำเท่านั้น เราจะสามารถ ใช้สูตรเอฟเฟกต์ที่ว่า ทำไมหิมะหาย ผมแก้หิมะหน่อย แก้ไปคุยไปแล้วกันนะ ใช้คำว่าค่า infinity แทนเวลาและเลเวลได้ครับ นี่ถ้าใครเล่นเวอร์ชัน Java อยู่ผมแนะนำตรงนี้เลย ถ้าคุณใช้ Infinity โดยที่คุณไม่ได้ลงเลเวลเอาไว้เนี่ย แล้วคุณมาลงทีหลัง มันจะไม่ให้คุณลง มันจะเตือนคุณว่า เอฟเฟกต์ที่คุณใช้อยู่เนี่ย สูงสุดแล้วคือกลับไปลงเลเวลไม่ได้ ยกเว้นจะลงตั้งแต่ตอนใช้สูตร Infinity คืออะไร ทั้งเลเวล ทั้งเวลาแบบ อันเนี้ยเราต้องลงเวลาใช่ป่ะ ในเวอร์ชัน Java เนี่ยถ้าใช้ Infinity คือมันจะเป็นลักษณะ Infinity เลยไม่จำกัด นั่นคือข้อแตกต่าง ตัวนี้ ตัวนี้ drop อะไร เป็นค่า infinity แล้วทีนี้ ก็เลยเอามาทดลอง ใน Bedrock ว่า Bedrock จะสามารถทำค่า infinity ได้ไหม แล้วสุดท้ายก็รู้ว่ามันทำไม่ได้ แล้วก็คิดว่ามันจะทำไงได้บ้างให้เหมือนกับ Java ผลสรุปก็คือ ต้องระบุเวลาและเลเวลถึงจะได้เอฟเฟกต์นี่คือการทดลอง อยากทดลองดูว่าเป็นยังไง ใครจะทดลองเป็นยอดมนุษย์แบบผมก็ได้นะ ผมพาไปดู ผมไม่หวง ทริคนี้ นี่ครับ นี่ผมใส่ปกติสูตรนี้เนี่ยถ้าเป็น Java เนี่ยสูตรเนี้ย slash effect ก่อนที่จะใส่ sp เนี่ย เราจะต้องใส่คำว่า give ก่อนใช่ป่ะ แล้วเวลากับ level เราจะเปลี่ยนเป็น infinity เราควรจะใส่ infinity และ level ไปด้วย เพราะถ้าเราใส่ infinity แล้วกดใช้เลย แล้วมาใส่ level ทีหลังเนี่ย มันไม่ขึ้นให้แน่นอน แต่เราทำไม่ได้ก็เลยทำวิธีนี้ ใส่เวลาสูงสูง 2,000 นาทีไปเลย จริงๆ อยากจะใช้เป็น chain นะ ไอ้บล็อกสีเขียวว่า command สีเขียว command chain อะ เพราะเมื่อก่อนเคยทำใน Java แต่ลืมไปแล้ว เพราะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย อันแรกเนี้ย อันเนี้ยจะต้องเป็นสีส้มแล้วนี่จะต้องเป็นสีเขียว คือกดทีเดียวได้หมด ทำไปทำมาอ่ะลืมครับ ลืมวิธีใช้งาน จบเลยทีนี้ chain คือโซ่คือการต่อเนื่องต่อเนื่อง ลืมไง ก็เลยใช้วิธีนี้แทน พอกดปุ่มปุ๊บ มาแล้วนี่ ทำสนุกสนุกครับ ทดลองทำว่าเราจะสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เยอะมากแค่ไหน รู้สึกว่า ถ้าเราใส่ insert health มันจะไม่ขึ้นในตารางนี้ แต่มันจะอยู่ในตัวเราเลยนะ นี้เรามาอธิบายอันที่ผมใช้แล้วกัน hasty ขุดเร็ว Stranger อันนี้รู้แล้วว่า แข็งแกร่ง ฟันทีเดียวตาย Regeneration กับ insert health ต่างกันยังไง Regeneration ก็คือ รีหัวใจเวลาคุณโดนตีปั๊บ จะลดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมมันจะรีขึ้นมาทันที ถามว่าต่างกับ insert health ยังไง insert health คือฟื้น มันจะมีคำว่าฟื้นฟูทันทีกับฟื้นฟูเรื่อยเข้าใจไหมครับ ฟื้นฟูทันทีก็คือ โดนซอมบี้ตบหนึ่งที หัวใจหายไปหนึ่งดวงมันฟื้นฟูทันที แต่อีกอันนึงเนี่ย มันจะไม่ฟื้นฟูทันที แต่มันจะค่อยๆรีอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่เป็นโล่ ถามว่า resistance กับ absorption ต่างกันยังไง absorption คือการดูดซับ เหมือนเป็นการดูดซับแรงกระแทกอะครับ ดูดซับ damage อะไรทำนองนั้น ผมก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่าถ้าใช้อันนี้เนี่ย แล้วต่อสู้กับมอนเนี่ย แรงปะทะแรงกระแทกลดลงอะประมาณนั้นนะ เท่าที่ผมอ่านมานะ เนี่ยพอลองแล้วมันทำได้ จริงจุดเริ่มต้นมาจาก add on 2 ตัวนี้ครับ โอเค ก็คือ ตัวนี้ Certis Add-on Certis Add-on มันจะมีชุดเกราะหนึ่งที่ใส่แล้วจะได้รับค่า Effect Health Boost ทีนี้พอมาใช้กับ Add-on ตัวนี้ นี่ครับ World Element Add-on พอใช้ World Element Add-on เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่ง นี่ครับ Miner เนี่ย Active Miner เนี่ย เห็นไหมครับ พอเรากดเป็นสีเขียวเนี่ย มันจะขึ้นเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า Hasty ตัวเนี้ยขึ้นมา เออ ดีว่ะ ชอบ ก็เลยใช้งาน ผมอยากรู้ว่าจะกลายเป็น1 1 1 7ป่ะ 717 ชอบเราคิดว่าถ้าเรามีเอฟเฟกต์แบบที่เราตอนที่เรากิน Enchant Apple น่ะ มันจะเป็นยังไงนะ ก็เรากิน Enchant Apple แล้วก็ติด Enchant ตามโคตรแกร่ง แต่ผมบอกเลยถ้าคุณทำในจาวาเนี่ย คุณจะไม่ได้มีหัวใจแค่นี้แน่ๆครับ ผมบอกเลยสนุกมาก เป็นโหมดนะ บอกเลย ถ้าคุณทำในจาวาหัวใจคุณไม่ขึ้นแค่นี้แน่นอน ผมบอกเลยถ้าใช้ Infinity อ่ะ มันจะขึ้น 5-6 แถวเลยนะ แล้วมันจะทำอะไรคุณไม่ได้เลย ผมว่า ทำอย่างนี้แล้วสนุกกว่าการผจญภัย ซึ่งตอนแรกอยากได้แค่ Night Vision ขุดเร็ว Hellwood ไปไปมามา เออว่ะ ถ้าถามผมว่า เอฟเฟกต์ของเครื่องไหนดูสนุกกว่า ผมก็บอกได้ว่าจาวา เอาว่าผมจะลอง อัดในคอมพิวเตอร์ดูแล้วกันนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าอัด รอบนี้เนี่ยมันจะเป็นจอดำๆก่อนขึ้นคลิปหรือเปล่าไง มือใหม่กับการ cast ในคอมมากๆ นี่ว่าแล้วว่ามีโอกาสได้เสื้อกับหมวก อ๋อในนั้นมันมีวิลเลจเจอร์อยู่มิน่าล่ะไปรวมตัวกันเยอะ นี่ครับ ไม่ต้องถามนะผลจากอะไร บอมเบอร์ซอมบี้ บ้านไม่พังเพราะว่าใช้ iron block แต่ข้างในนี้พังยับเลยนะ พวกบล็อกที่มาจาก add on เฟอร์นิเจอร์เนี่ยหายหมดเลย นี่ปิดประตูไว้ก็บ่อยย่าน แม่งเข้ามาข้างในได้ด้วย โอ้ย นี่เห็นไหมครับ คุณเห็นอะไรนี่ปะ เห็นไอ้ที่กองอยู่ไหมฮะ add-on เฟอร์นิเจอร์จะหายหมดถ้าโดนซอมบี้กระทำแบบนี้ เดี๋ยวผมเคลียร์แป๊บหนึ่ง ให้ตายสิ ต้องทำอะไรใหม่หมดเลยมั้งเนี่ยฮะ เราใช้ add-on ก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่านี้ผมขอซ่อมแซมก่อนแล้วกัน คลิปนี้ก็ต้องจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอซ่อมแซมภายในเล็กน้อยนะ รู้สึกอารมณ์เสียละ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ